เล่าสยองรอบโลก สงครามคือช่วงเวลาเลวร้าย เมื่อมนุษย์ปฏิบัติต่อศัตรูเสมือนพวกเขาไม่ใช่คน โลกจดจำชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับชาวยิว เมื่อพรรคนาซีสังหารหมู่ชาวยิวอย่างเหี้ยมโหด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ด้านฝั่งตะวันออกเองก็มีเรื่องราวที่น่าสยองเช่นนี้เหมือนกัน เมื่อญี่ปุ่นตั้งเป้าหมายจะผลิตอาวุธเชื้อโรค โดยใช้คนจริงๆเป็นหนูทดลอง กราบสวัสดีแฟนๆเล่าสยองรอบโลกครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน episode ที่ 12 วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสยองที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลก แล้วก็ เป็นเรื่องที่หดหู่มาก ส่วนตัวแล้วเนี่ยพอค้นข้อมูลแล้วก็รู้สึก down ไป วันสองวันเลยทีเดียว เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทดลองที่ ไร้มนุษยธรรมแล้วก็ น่าหดหู่อย่างมาก ถ้าพูดถึง กระบวนการทดลองทางการแพทย์ในช่วงสงครามเนี่ยคนส่วนใหญ่อาจจะนึกถึงกรณีที่เกิดขึ้นกับชาวยิวที่พรรคนาซีเนี่ยได้ ทำการสังหารหมู่ชาวยิวอย่างเป็นระบบ แล้วก็จะมีนายแพทย์ ของพรรคนาซีคนดังที่เป็นที่รู้จักโจเซฟเมนเกเลอร์ คนนี้เนี่ยมีฉายาว่าเป็นเทวทูตแห่งความตาย เพราะว่าเป็นคนชี้เป็นชี้ตายเลยว่าชาวยิวคนไหนในค่ายเอาชวิทซ์ที่จะถูกส่งไปใช้งานหรือว่าจะถูกส่งไปรมแก๊ส รวมถึง บุรุษคนนี้เนี่ยยังอยู่เบื้องหลัง การทดลองบางอย่างกับชาวยิวด้วยอย่างเช่นการฉีดสารต่างๆเข้าสู่ร่างกาย หรือว่าการทดสอบกับสารเคมีต่างๆเพื่อดูว่าชาวยิวเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอย่างไร แต่ที่จะเล่าครับไม่ใช่เกี่ยวกับชาวยิวและสิ่งที่นาซีกระทำต่อชาวยิว แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในฝั่งตะวันออกของเราเนี่ยแหละ เป็นการทดลองของญี่ปุ่นที่ได้ชื่อว่า วิปริตผิดมนุษย์ที่สุดแล้วก็น่าหดหู่อย่างมากที่ว่า สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นบนโลกของเรา นั่นก็คือการสร้างอาวุธเชื้อโรคจากการใช้คนเป็นๆที่พื้นที่ทางตอนเหนือของจีนครับในช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยยึดพื้นที่บางส่วนของจีนเป็นอาณานิคม มาบรีฟประวัติศาสตร์คร่าวๆกันหน่อย ถ้าเราย้อนไปช่วงประมาณปี 1850 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งจะเปิดประเทศใหม่ๆ หลังจากที่ ปิดประเทศมานานแล้วก็เป็นชาติที่โดดเดี่ยวลึกลับอย่างมาก พอช่วงเปิดประเทศใหม่ๆเนี่ยก็เนื้อหอมสหรัฐก็มาจะทำการค้าการขายด้วย แต่ว่า ดีลของการเจรจาเนี่ย ญี่ปุ่นมองว่าเสียเปรียบบรรดาชาติตะวันตกที่เข้ามาค้าขาย ทีนี้พอผ่านเวลาไปหลายสิบปีครับ ประมาณปี 1868 ญี่ปุ่นเกิดการปฏิวัติเมจิขึ้น ก็ยกเลิกระบบชนชั้น แล้วก็เปลี่ยนประเทศไปสู่การทำอุตสาหกรรม แล้วก็การทำเศรษฐกิจกับนานาชาติ จุดนี้เนี่ยนักประวัติศาสตร์มองว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ เพราะว่าพอมีการปฏิวัติเมจิแล้วเนี่ยปรากฏว่าญี่ปุ่นก็พัฒนาขึ้นมาในหลายๆด้าน ทั้งด้านอุตสาหกรรม ด้านความเป็นอยู่ผู้คน ก็ส่งผลให้ ญี่ปุ่นเนี่ยพังอาจขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจครับ แล้วก็ เริ่มมีความคิดที่จะอยากล่าอาณานิคมแบบเดียวกับชาติตะวันตก ก็ในช่วงนั้นฮะช่วงทศวรรษที่ 19 ญี่ปุ่นเนี่ยเล็งเป้าหมายไปที่เกาหลี เพราะว่าอยู่ใกล้แล้วก็มีแร่เหล็กมากมาย ปี 1894 ตอนนั้นก็เกิดสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 1 ขึ้น เกิดขึ้นหลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มขยายอิทธิพลเข้าไปในคาบสมุทรเกาหลี ซึ่งจีนที่อยู่ตรงนั้นนะที่เขาเป็นเจ้าอิทธิพลเดิมเขาก็ไม่ยอม ก็นำมาสู่การสู้รบกัน แล้วก็ ญี่ปุ่นก็สามารถยึดเมืองต้าเหลียนแล้วก็เหวยไห่ได้ครับ พูดง่ายๆว่าญี่ปุ่นก็เริ่ม ยึดบางส่วนของจีนได้ ตอนนั้นรัสเซียก็ไม่พอใจเหมือนกัน เพราะว่ารัสเซียเนี่ยก็เพิ่งจะสร้างเส้นทางรถไฟสายทรานไซบีเรียตะวันออกที่ เชื่อมรัสเซียกับเอเชียรวมถึงเข้ามาในจีนด้วย ก็นำไปสู่สงครามระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นครับ ทางรัสเซียและญี่ปุ่นเนี่ยต้องการขยายอำนาจเข้าไปในดินแดนแมนจูเรียของจีน แมนจูเรียเนี่ยอยู่ทางตอนเหนือนะ แต่ว่าพอสู้รบกันแล้วเนี่ยญี่ปุ่นก็ มีชัยเหนือครับ ทีนี้เนี่ยพอญี่ปุ่นเนี่ยรบชนะบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น พอสงครามโลกครั้งที่ 1 ญี่ปุ่นก็มั่นใจผงาดขึ้นมาก็เข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรประกาศสงครามกับเยอรมนีด้วย แล้วก็ค้าขายอาวุธส่งสินค้าส่งทหารไปร่วมสงคราม รวมถึงรุกรานจีนแบบที่ต้องการด้วยนะ ก็ในเวลานั้นเนี่ยช่วงสงครามโลกที่ 1 ญี่ปุ่นก็กลายเป็น ชาติมหาอำนาจแห่งเอเชียขึ้นมา นำมาสู่การยึดครองดินแดนแมนจูเรียของจีนในที่สุดในปี 1931 และญี่ปุ่นก็ได้ตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดขึ้นที่พื้นที่แห่งนี้ หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ช่วงทศวรรษ 1930 ไปจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในทศวรรษ 1940 ญี่ปุ่นก็มี โครงการลับครับ เป็นโครงการที่เขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะใช้ ต่อสู้กับศัตรูที่รุกราน โครงการที่ว่าเนี่ยก็คือการพัฒนาอาวุธชีวภาพ เพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูครั้งละมากๆ แล้วก็ก่อความเสียหายได้ทีละมากๆในการโจมตีครั้งเดียว เกิดขึ้นเพราะว่าญี่ปุ่นเห็นความสำเร็จที่เกิดในสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่ตอนนั้นเนี่ยหลายชาติในยุโรปเนี่ยใช้แก๊สมัสตาร์ดในการโจมตีแล้วก็ส่งผลให้ทหารที่อยู่ที่สนามเพลาะตรงแนวรบเนี่ยได้รับบาดเจ็บบางครั้งพิการเลยก็มี ญี่ปุ่นก็เลยตั้งเป้าหมายว่าจะพัฒนาอาวุธชีวภาพขึ้นเป็นของตนเอง แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่1ครับ ตอนปี 1925 เนี่ย นานาชาติเขาลงนามในอนุสัญญาเจนีวากันแล้วว่าห้ามใช้อาวุธเคมีในการสู้รบกัน โครงการของญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยเป็นโครงการพัฒนาแบบลับๆ มีการจัดตั้งหน่วยพิเศษ ค่ายพิเศษขึ้นมาเพื่อ ทดลองทดสอบอาวุธเหล่านี้ แล้วก็หนึ่งในหน่วยที่โด่งดังที่สุดเนี่ยมีชื่อว่าหน่วย 731 ตั้งอยู่ที่เมืองฮาร์บินครับในมณฑลเฮหลงเจียงทางตอนเหนือของประเทศจีน หรือว่าบริเวณดินแดนแมนจูเรียที่ญี่ปุ่น ตอนนั้นเนี่ยยึดเป็นอาณานิคม หน่วยนี้เนี่ยนำโดยพลโทชิโร่อิชิอิ เป็นแพทย์ทหารชาวญี่ปุ่น แล้วก็เป็นนักจุลชีววิทยา คนคนนี้เนี่ยจะอยู่เบื้องหลังไอเดียพิสดารในการ ทดลองทดสอบต่างๆ รวมถึง บางครั้งเนี่ยก็เป็นคนลงมือผ่าตัดทดสอบเองด้วย แล้วก็จะรวบรวมผลสรุปผลรายงานไปยังองค์จักรพรรดิญี่ปุ่นในเวลานั้น และถามว่าเหยื่อที่ถูกนำมาทดสอบเป็นใคร ส่วนใหญ่ก็เป็นเชลยสงครามแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในแถบนั้นครับ คาดกันว่าประมาณ60%เนี่ยเป็นคนจีน อีก30%เนี่ยเป็นคนรัสเซีย เพราะว่าเขตแมนจูเรียตรงนั้นเนี่ยติดกับรัสเซียแล้วก็มี เส้นทางรถไฟที่เชื่อมกัน ก็ทั้งคนจีนและคนรัสเซียเนี่ยก็ข้ามฝั่งกันไปมาหาสู่กัน ส่วนอีก10%เนี่ยคาดกันว่าเป็นคนเกาหลีและมองโกที่อยู่ในบริเวณนั้น ทีนี้เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยจะให้ ทหารไปจับคนไปเกณฑ์คนมาอย่างค่ายทดลอง แล้วก็โยนคนขึ้นเตียงผ่าตัดเนี่ย คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยแค่พลังของชาตินิยมอย่างเดียวที่ว่าคนญี่ปุ่นมองว่าตัวเองเป็นชาติที่เหนือชาติอื่น คนจีนด้อยกว่า มันก็เพียงพอในระดับหนึ่งครับ แต่ว่า มันมีกลยุทธ์มากกว่านั้นในการ สร้างความชอบธรรมในการสร้างความรู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องมันไม่ได้ผิดอะไร ก็คือบรรดาเหยื่อที่ถูกนำมาทดลองเนี่ยจะถูกเรียกว่ามารุตะที่แปลว่าท่อนไม้ในภาษาญี่ปุ่น สิ่งนี้เนี่ยเป็นการลดทอนความเป็นมนุษย์ของเหยื่อ คือเขาจะไม่เรียกเหยื่อเหล่านี้เนี่ยว่าเป็นคนเหมือนกับเรา แต่ว่าจะเรียกว่าเป็นท่อนไม้อย่างเช่น สมมุติทหารทักทายกันก็อาจจะบอกว่าวันนี้ฟันท่อนไม้ไปกี่ท่อนแล้ว หรือว่าเผาท่อนไม้ไปกี่ท่อนแล้วล่ะวันนี้ ก็คือมองว่า เหยื่อที่ถูกทดสอบเนี่ยไม่มีชีวิตจิตใจเป็นเหมือนท่อนไม้เลยไม่มีความเจ็บปวด แต่ว่าในความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็ที่เราเปรียบเปรยว่าฟันท่อนไม้ไปกี่ท่อน เผาท่อนไม้ไปกี่ท่อนเนี่ย อันนี้เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของการทดลองครับ เพราะว่าการทดลองจริงๆเนี่ยเลวร้ายกว่านั้นมาก เขาทดลองอะไรกันบ้างใน ยูนิต 731 ถ้าแบ่งประเภทคร่าวๆก็จะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทครับ 1 คือการทดสอบความทนทาน 2 คือการทดสอบเกี่ยวกับ อาวุธเชื้อโรค มาดูที่การทดสอบความทนทานก่อน การทดสอบความทนทาน ที่เป็นโครงการใหญ่ที่สุดเนี่ยคือการทดสอบเกี่ยวกับความหนาว เพราะว่าพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยก็เป็นพื้นที่ทางตอนเหนือของจีนที่อากาศหนาวเย็นมากติดกับรัสเซียแล้วก็ ทหารญี่ปุ่นเนี่ยพอเวลาไปยึดเนี่ยก็มักจะเผชิญกับปัญหาถูกหิมะกัดเขาก็เลยอยากรู้ว่าถ้า เราถูกหิมะกัดเนี่ยเราจะรักษายังไง แล้ววิธีการทดสอบก็คือเอาเหยื่อที่เป็นชาวจีนเนี่ย ไปทิ้งไว้กลางที่โล่งครับ ปล่อยเขาทิ้งไว้ทั้งคืนอย่างนั้นน่ะทั้งที่ตอนกลางคืนก็มีอุณหภูมิติดลบ ทิ้งไว้จนแขนและขาของเหยื่อเนี่ย แข็งเป็นน้ำแข็งเลยคือเขาเปรียบเทียบว่าถ้าเอาไม้เคาะเนี่ยเสียงมันจะดังโป้งๆเหมือนเวลาเราตีแผ่นไม้เลย พอแข็งเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ยก็เอามาดูว่าแบบนี้แล้วจะรักษายังไงเช่นสาดน้ำร้อนใส่หรือว่าใช้สารเคมีในการละลาย ซึ่งลองคิดดูสิว่าเหยื่อจะทรมานจะเจ็บปวดมากแค่ไหนอะลำพังแค่แบบแขนขาเป็นน้ำแข็งโดนน้ำแข็งกัดอะมันทั้งแสบทั้งบวมอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยูนิต731แล้วก็ การทดสอบนี้เนี่ยถูกถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์ด้วยนะครับหนังที่โด่งดังที่สุดเนี่ยคิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะนั่นก็คือเรื่อง Man Behind the Sun หรือในชื่อไทยว่าจับคนมาทำเชื้อโรคเป็นภาพยนตร์เมื่อปี 1988 ที่ฉายความโหดเหี้ยมของทหารญี่ปุ่นที่ ทดสอบสิ่งเหล่านี้กับเหยื่อชาวจีน ซีนที่จดจำที่สุดขอสปอยเลยแล้วกันที่ทุกคนจำได้ก็คือซีนที่ผู้หญิงชาวจีนเนี่ย ถูกบังคับให้เอาแขน ไปตากหิมะจนมันแข็งเป็นน้ำแข็งแล้วก็พอเข้ามาเนี่ย ทหารญี่ปุ่นก็บังคับให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยจุ่มแขนลงไปในถังสารเคมี พอจุ่มลงไปแล้วเอาแขนขึ้นมาปุ๊บปรากฏว่าแขนเนี่ยก็กลายเป็นแบบเหมือนเป็นท่อนน้ำแข็งไปเลยครับแล้ว ทหารญี่ปุ่นก็เอามือจับไปที่แขนเท่านั้นแล้วก็กระชากหนังออกมาหนังหลุดออกมาทั้งผืนเลยครับแล้วก็เหลือแต่กระดูกขาวๆนี่คือภาพจากหนัง ที่ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าตอนดูเด็กๆนี่กลัวมากแบบขนลุกเลยพอเห็นภาพนี้ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ายยูนิต731จริงๆเนี่ย เลวร้ายกว่านี้มากแน่ๆเพราะว่า เหล่านี้เนี่ยคือข้อมูลเบื้องต้นที่เรารู้ ในการทดสอบความทนทานมีอะไรอีกก็อย่างเช่นความทนทานต่อแรงดันครับเขาก็จะเอาเหยื่อเนี่ยเข้าไปในห้องพิเศษความดันสูง ก็ขังเหยื่อไว้อย่างนั้นจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มแรงดันอากาศเรื่อยๆจน เหยื่อเนี่ยทนไม่ไหวจนแบบลูกตาเนี่ยระเบิดออกมาหรือว่าลำไส้เนี่ยปลิ้นออกมาจากทวารเลยทีเดียว รวมถึงยังทดสอบ ความทนทานของมนุษย์ที่มีต่อบรรดาก๊าซพิษและสารเคมีต่างๆด้วยอีกหนึ่งภาพจำที่มาจากหนังแล้วก็มีบันทึกจริงๆก็คือเรื่องของแม่ลูกชาวรัสเซียครับที่ถูก ขังอยู่ในห้องกระจกห้องหนึ่ง ในขณะที่ด้านนอกเนี่ยก็มีบรรดานักวิทยาศาสตร์ทหารของญี่ปุ่นเนี่ยรายล้อมคอยสังเกตการณ์ จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ปล่อยก๊าซพิษลงมา เพื่อดูว่าต้องใช้เวลากี่นาทีถึงจะทำให้แม่ลูกคู่นี้เสียชีวิต ก็ที่ด้านในเนี่ยแม่ลูกก็พยายามร้องขอชีวิตแต่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายพวกเขาก็ตายครับ ส่วนอีก section หนึ่งที่เกี่ยวกับการทดสอบเชื้อโรค อันนี้ก็เลวร้ายพอกันครับ คือ เขาเอาเชื้อโรคไปใส่ตัวมนุษย์เลยอะพูดง่ายๆ อย่างเช่นในกรณีของกาฬโรคอย่างเงี้ยที่เป็นโรคระบาดทั่วไปในเวลานั้นเนี่ย ทหารญี่ปุ่นก็เอาเชื้อโรคฉีดใส่เหยื่อที่เป็นหนูทดลอง แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นไม่รักษาดูซิว่า จะเกิดอะไรขึ้นกระบวนการพัฒนาโรคจะเป็นอย่างไรรวมถึงยังเอาคนที่ติดเชื้อเนี่ยไปขังรวมกับคนที่สุขภาพดีด้วยนะ เพื่อดูว่า กระบวนการติดเชื้อเนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วแค่ไหน แถมมากกว่านั้นครับ พอติดเชื้อหนักๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยจะถูก เอาเข้าห้องผ่าตัดเพื่อที่แพทย์ชาวญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ผ่าดูร่างกายข้างในด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบร่างกาย แล้วการผ่าที่พูดถึงเนี่ยเป็นการผ่าแบบไม่ใช้ยาสลบด้วยนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย แพทย์ชาวญี่ปุ่นก็เชื่อว่าถ้าใช้ยาสลบเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อการทำงานของระบบร่างกาย แล้วคิดดูสิว่าเหยื่อจะทรมานมากแค่ไหนที่ต้องโดนกรีดท้องแบบนั้นน่ะ มีเรื่องเล่าจาก หนึ่งในมือผ่าตัดชาวญี่ปุ่นครับ คือ สำนักข่าวนิวยอร์กไทม์เนี่ยเคยเผยแพร่บทความที่ไปสัมภาษณ์อดีตมือผ่าตัดชาวญี่ปุ่น ที่เคยทำงานในค่ายของหน่วย 731 ในตอนนั้น เขาก็เล่าว่า เขาจำได้เลยวันแรกที่เขาไปทำงานเนี่ย พอเขาเข้าไปในห้องผ่าตัดเนี่ยภาพที่เห็นก็คือ เป็นชายชาวจีนอายุประมาณ 30 ปีเนี่ยถูกเปลือยกายแล้วก็มัดไว้กับเตียง เขาก็ได้รับคำสั่งให้กรีดมีดลงไปที่ หน้าอกของชายคนนั้นกรีดยาวลงมาจนถึงท้อง เขาบอกว่าเขาจำได้ว่าช่วงเวลาที่กรีดมีดลงไปเพื่อแหวกดูเครื่องในเนี่ย ชายคนนั้นเนี่ยส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและเป็นเสียงร้องที่แบบเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนอ่ะเป็นเสียงที่เขายังจดจำมาจนถึงทุกวันนี้แถมใบหน้าของชายคนนั้นเนี่ยก็บิดเบี้ยวไปด้วยความเจ็บปวดจนมันไม่สามารถบรรยายได้เลยว่า มันเป็นยังไงเพราะมันเป็นภาพที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน และนี่คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เกิดขึ้นกับเหยื่อที่ถูกฉีดเชื้อโรคใส่ยังไม่พอร่างกายยังถูกมาผ่าดูข้างในโดยไม่ใช้ยาสลบอีก นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการทดลองแปลกๆอีกนะครับอย่างเช่น การดูกระบวนการเติบโตของเชื้อซิฟิลิส แล้วก็ดูว่าจะรักษายังไงเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยโรคซิฟิลิสเนี่ยเป็น โรคระบาดที่ส่งผลกระทบต่อบรรดาทหารชาวญี่ปุ่นอย่างมาก วิธีการก็เลวร้ายมากคือ บังคับให้ นักโทษชายที่มีเชื้อซิฟิลิสเนี่ยไปข่มขืนนักโทษหญิง แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นดูว่าถ้าไม่รักษาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับนักโทษหญิงหรือว่าบางครั้งก็ ให้ข่มขืนหลายๆคนเพื่อดูว่า มนุษย์เนี่ยรับเชื้อซิฟิลิสได้แค่ไหนหรือว่าถ้าเชื้อซิฟิลิสมันมีปริมาณมากเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงคือมัน เลวร้ายมากนี่ตอนอ่านนี่ ก็ต้องอ่านทวนซ้ำหลายรอบนะเพราะว่าบางอย่างนี่ก็ เกินตรรกะที่คิดไว้มากแล้วก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงทำอะไรแบบนี้ต่อมนุษย์ด้วยกัน ก็ฮะนี่คือการทดสอบแปลกๆที่เกิดขึ้น ก็แน่นอนว่าเหยื่อทุกคนเนี่ยไม่รอดชีวิต เขาประมาณกันว่าผู้เสียชีวิตจากกระบวนการทดลองอันแสนวิปริตนี้นะมีประมาณอย่างน้อย 3,000 คนหรืออาจจะสูงถึง 10,000 คน บางคนเนี่ย ตายไปแล้วก็ถูกเอาร่างไปเผา หรือว่าถูกเอาร่างไปดองเก็บอย่างกรณีของมือผ่าตัดที่เล่าประสบการณ์วันแรกเนี่ยเขาก็เล่าว่า เขาจำได้ว่าเคยเห็น ขวดโหลแก้วครับสูงประมาณ180เซนติเมตรแล้วก็ข้างในเนี่ยมีร่างของผู้ชายชาวรัสเซีย ถูกหั่นครึ่งท่อน ดองอยู่ในนั้น ก็แน่นอนว่ามันต้องมีไหดองชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ที่ถูกนำมาทดสอบแบบนี้อีกมากมายในค่ายแห่งนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาปฏิบัติต่อนักโทษที่ถูกนำมาทดลองเนี่ยมันไร้มนุษยธรรมมากแล้วก็ปฏิบัติเหมือนเขาไม่ใช่คนจริงๆยังไม่พอฮะตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็ยังสูบเลือดของผู้ติดเชื้อเก็บไว้ด้วยเพื่อ ตั้งใจว่าจะไว้ทำอาวุธในอนาคต มีกรณีเกิดขึ้นครับที่ การทดสอบเหล่านี้เนี่ยถูกพัฒนาเป็นอาวุธจริงๆเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี 1940 ตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยทดสอบ ว่าถ้าเราปล่อย ไหที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคใส่ในหมู่บ้านของจีนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นวิธีการก็คือ เอาไหมาเป็นร้อยๆใบเลยแล้วแต่ละใบเนี่ยก็จะบรรจุตัวเห็บที่ ปล่อยให้ไปกัด บรรดานักโทษที่ญี่ปุ่นปล่อยให้เขาติดเชื้อโรคระบาดต่างๆแล้วก็ไม่รักษาเห็บเหล่านี้เนี่ยก็จะมีเลือดของผู้ติดเชื้ออยู่ ญี่ปุ่นก็ทดสอบครับด้วยการเอาไหทั้งหมดเนี่ยบินไปกับเครื่องบินแล้วก็ปล่อยใส่หมู่บ้านในจีน พอปล่อยลงไปก็แน่นอนว่าชาวบ้านก็โดนเห็บกัดเกิดผื่นขึ้นเกิดโรคระบาดตามมา เขาประมาณกันว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นเนี่ยส่งผลให้มี ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยเสียชีวิตไปประมาณ 2,000 คน แล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยยังมีครั้งอื่นๆตามมาอย่างเช่นการใช้เชื้อแอนแทรกเนี่ยบอมลงไปใส่หมู่บ้านจีนคาดกันว่ารวมๆเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตมากถึง 6,000 คนเลยทีเดียว นอกจากทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นครับก็ยังมีการทดลองแปลกๆวิปริตที่เราไม่สามารถ จัดหมวดหมู่ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีเพื่อทดสอบความทนทานหรือเพื่อทดสอบเชื้อโรคกันแน่เพราะว่ามันบ้าบอมากอย่างเช่น ทดสอบด้วยการตัดอวัยวะจากร่างแล้วต่อกลับเข้าไปใหม่ในแบบสลับข้าง หรือเปลี่ยนถ่ายอวัยวะจากคนหนึ่งไปให้คนหนึ่ง หรือฉีดเลือดสัตว์ที่มีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ เพื่อดูว่าจะเกิดผลอะไรขึ้นหรือดูว่าพอเลือดที่มันเข้ากันไม่ได้แล้วเนี่ยมันเกิดเป็นลิ่มเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงก็แน่นอนว่าต้องตายอยู่แล้ว หรือทดสอบ อานุภาพของอาวุธต่างๆอย่างเช่นระเบิดมือปืนที่ติดดาบปลายปืนโดยใช้คนเป็นเป้าครับคือใช้คนจริงๆเนี่ยในการทดสอบอาวุธ ก็นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน unit 731 unit ที่ได้ชื่อว่าเลวร้ายที่สุดแล้วก็เป็นความลับสุดยอดของโครงการพัฒนาอาวุธชีวภาพญี่ปุ่นในเวลานั้น จนกระทั่งพอญี่ปุ่นใกล้แพ้สงครามครับ unit นี้เนี่ยก็ได้รับคำสั่งให้ทำลายข้อมูลแล้วก็ทำลายหลักฐานทั้งหมด นั่นหมายความว่าที่เรารู้เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของความเลวร้ายที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยไม่มีใครรู้ แล้วก็สิ่งที่โลกรู้ในปัจจุบันเนี่ยเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นที่ได้จาก ข้อมูลของคนที่ยังรอดชีวิต อันนี้คนที่ยังรอดชีวิตเนี่ยหมายถึงบรรดาคนที่เคยทำงานที่นั่นนะ อย่างเช่นทหารฝึกใหม่พยาบาล แพทย์เป็นต้น ซึ่งปัจจุบันก็อายุมากกันหมดแล้ว รวมถึงส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากปากคำในการพิจารณาคดีดังกล่าว ที่เข้าข่ายว่าเป็นการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติครับ ก็ถ้าเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์หรือเป็นละครเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยในตอนจบเนี่ย บรรดาคนที่ทำสิ่งไม่ดีต่างๆ ก็คงจะได้รับกรรมถูกไหมครับ แต่ในความเป็นจริงฮะหลังสงครามสิ้นสุดเนี่ยตัวการใหญ่อย่างพลโทชิโรอิชิก็ถูกสหรัฐจับกุมตัวไว้ ตอนนั้นเนี่ยก็มีความพยายามที่จะให้คนคนนี้เนี่ยขึ้นศาลนะครับ เพื่อดำเนินคดีแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย พอหมดสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็ขั้วอำนาจเปลี่ยนมาเป็นสหรัฐกับโซเวียตเนี่ย ทั้งสองประเทศก็มีความพยายามแข่งขันกัน แล้วก็ต้องการตัวอิชิอิเพราะว่าข้อมูลที่เขาได้เนี่ย ทั้งสองมองว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการต่อสู้กับศัตรูในอนาคต เพราะแน่นอนว่าเป็นข้อมูลที่ทั้งสองชาติไม่เคยมีมาก่อนนะการทดสอบกับมนุษย์เป็นๆแบบนี้ มีรายงานระบุว่าในที่สุดเนี่ยสหรัฐเนี่ย ซื้อข้อมูลจากอิชิอิครับ แล้วก็แลกกับ การที่คนคนนี้เนี่ยจะไม่ต้องขึ้นศาลเพื่อรับโทษ ตัวการใหญ่ของโครงการในหน่วย 731 แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังไอเดียวิปริตก็เลยรอดพ้นไม่ต้องขึ้นศาลดำเนินคดี ก็หลังจากสงครามสิ้นสุดครับประมาณปี 1959 คนคนนี้ก็ป่วยเป็นมะเร็งกล่องเสียง แล้วก็เสียชีวิตไปในวัยประมาณ 60 กว่าปี ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นะเวรกรรมไม่มีอยู่จริง กลับมาที่การพิจารณาคดีครับ ย้อนไปหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ปี 1949 ศาลโซเวียตพิจารณาคดีนี้ในเมืองฮาบารอฟ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากฮาบินจุดเกิดเหตุเท่าไหร่นัก คนที่ถูกพิจารณาคดีในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติด้วยการทดลองวิปริตแบบนี้เนี่ยมีแค่ 12 คนเท่านั้นจากจำนวน 3,000 คนทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้ง 12 คนเนี่ยถูกตัดสินความผิดแตกต่างกันไป บางคนก็ถูก จำคุกถูกสั่งให้ไปใช้แรงงานในค่ายกักกัน 2 ปี บางคนก็โดนไป 25 ปี แถมในช่วงเวลานั้นเนี่ย ช่วงที่ทั้งสหรัฐและโซเวียตแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงงานวิจัยของ พลโทอิชิอิเนี่ยก็ยังมีรายงานว่าสหรัฐเนี่ยช่วยปกปิดเรื่องนี้ด้วยนะ เพราะว่ากล่าวหาว่า ค่ายนี้เนี่ยไม่มีอยู่จริง ไม่ได้มีการทดสอบแบบนี้จริงๆ แต่ว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อจากรัสเซีย ก็ ไม่น่าเชื่อว่าหลังสงครามเนี่ยพอถึงเวลาที่ชาติมหาอำนาจเนี่ยมีความสามารถที่จะดำเนินคดีแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำเต็มที่แบบที่ใครหลายคนคิดไว้แถมยัง เอางานวิจัยมาใช้ประโยชน์อีกต่างหาก ทุกวันนี้ฮะเรื่องราวของยูนิต731เนี่ยก็ถูกนำมาเผยแพร่เป็นภาพยนตร์เป็นสารคดีมากมายรวมถึงยังมีพิพิธภัณฑ์จัดตั้งขึ้นในเมืองฮาร์บินด้วย ก็ถ้าใครมีโอกาสไปเที่ยวก็ลองไปชมกันได้ครับมี รูปปั้นจำลอง การทดสอบความทนทานให้หิมะกัดรวมถึงกรณีของแม่ลูกชาวรัสเซียที่ถูกขังในห้องแล้วก็ปล่อยก๊าซพิษ ก็มีโชว์ที่ฮาร์บินเหมือนกันครับ และนี่ก็คือเรื่องราว ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามที่มนุษย์กระทำต่อกันอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้น จบไปแล้วฮะสำหรับ Podcast เล่าสยองรอบโลก episode ที่ 12 ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับที่ติดตามกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด 3 เดือน episode นี้จะเป็น episode สุดท้ายของ season 1แล้วเราจะมาพบกันใหม่ใน season 2ครับในปีหน้า แบบนี้แปลว่าต้องพูดสวัสดีปีใหม่ไว้ล่วงหน้าเลยนะเนี่ยเพราะว่าจะไม่มีโอกาสได้สวัสดีปีใหม่ผู้ฟังทุกท่าน ปิดท้ายครับที่ คอมเมนต์น่าสนใจจาก episode ที่ 11 ตอน ความตายนอกโลกเรื่องราวของไลกา คุณจูโน่ภาพัฒน์ครับเขาเล่าว่าครั้งแรกที่รู้เรื่องน้องไลกาคือตอนอายุ 15 หลังจากอ่านเรื่องของน้องเราร้องไห้ไม่หยุด เพราะว่าลักษณะของน้องเนี่ยคล้ายกับหมาที่บ้านเรามาก คุณจูโน่เนี่ยมองว่าแม้ว่าน้องจะเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติแต่ลองนึกถึงความตายของน้องที่ต้องโดดเดี่ยวดูว่า มันน่าเศร้ามากที่น้องต้องตายอย่างไม่มีใครเคียงข้างครับก็จริงนะฮะเพราะว่าน่าสงสารไลก้าจริงๆเพราะว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้เต็มใจที่จะขึ้นไปบนอวกาศด้วยแถม ยังตายอย่างทรมานแล้วก็ร่างของไลก้าเนี่ยก็ยัง โคจรรอบโลกไปอีกหลายเดือนกว่าจะระเบิดเป็นจุน ปิดท้ายครับที่คุณจิรานนท์ คอมเมนต์ว่ามีคนไม่เชื่อเรื่องไปเหยียบดวงจันทร์ครับช่วยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไหมก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะเก็บไว้พิจารณานะครับจริงๆเนี่ยเรื่องนี้น่าสนใจนะเรื่องเกี่ยวกับไม่เชื่อว่าไปเหยียบดวงจันทร์ไม่เชื่อว่าโลกกลม มันก็ดูน่าประหลาดเนาะที่ในปี 2021 เนี่ยยังมีคนเชื่อ ทฤษฎีสมคบคิดเหล่านี้เดี๋ยวลองเก็บไว้เป็นไอเดียแล้วดูว่าอาจจะมาเล่นในแง่มุมไหนในเล่าสยองรอบโลกได้หรือเปล่า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอบคุณครับ เล่าสยองรอบโลก